เรื่องโทรศัพท์กลางดึก ฟ้าสาววัย ยี่สิบสอง อาศัยอยู่คอนโดเล็กในเมือง เธอทำงานดึกและกลับห้องเกือบเที่ยงคืน คืนนั้นฟ้านั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนเตียง จู่ๆโทรศัพท์เธอสั่นเอง แต่ไม่มีใครโทรเข้า หน้าจอขึ้นข้อความแปลกๆ ฉันอยู่ใกล้เธอ ฟ้าหัวเราะเบาๆ คิดว่าเป็นมุกเพื่อน แต่ข้อความถัดมาทันที ฉันอยู่บนเตียงข้างเธอ หัวใจฟ้าเต้นแรง เธอลองปิดโทรศัพท์แต่ก็เปิดเอง หน้าจอแสดงร่างบางเงาของหญิงสาวผมยาว เหมือนสะท้อนอยู่บนหน้าจอมือถือของเธอเอง ฟ้าลุกขึ้นเดินไปหากระจก และเห็นภาพสะท้อนในกระจก หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่หลังเธอ มือถือยังคงส่องแสงสว่างบนใบหน้าหญิงผมยาว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงหัวเราะเบาๆ จากปลายสาย ฟ้าพยายามทิ้งมือถือ แต่ทุกครั้งมือถือจะกลับมาอยู่ในมือเธอเอง รุ่งเช้าเพื่อนบ้านพบฟ้านอนหมดสติอยู่บนเตียง มือถือของเธอยังคงส่องข้อความล่าสุด คืนนี้เธอจะไม่หลับคนเดียว